โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยโอ้ยแหลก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 เวอร์ เนี่ยกุญแจเจอกุญแจแล้ว ไอ้ปาล์ม เอ้ย นี่ใครวะ ออดิโอเดี๋ยว ไอ้ใครเนี่ย กูชื่อโอเนี่ย ด่านชื่อ A สามตัวตัวใหญ่อะพิมพ์ใหญ่อะ A A A อะ สามตัว พิมพ์ใหญ่ แล้วไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มอะ เออฮะ ไม่ใช่อะติออกมา เออ แล้วมึงเข้ายังวะ เสร็จยังเลี้ยว ลองโหลดแมปเหรอ โอ้ฮัก ใจเย็นใจเย็นกูถ่ายอยู่ไอ้ห่า โอ้ยแหลกแหลก เออก็เนี่ยมึงกากไง พอได้ยังเนี่ย พอสั่ง ตั้งด่านเหรอ ไอ้วอออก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  เดี๋ยวรอไอ้ปัก อีรอปักเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย แหลกแหลก อะไม่รู้ว่ากูเอาจอยเข้าไปเว้ย เออกูกำลังเข้าอยู่อีเวนรอใจะเย็นก่อนดิ กูมาแล้ว กูจอยกู <laughs> ตอนเนี้ยละมึงชื่อโคตรชอบ เป็นไงชื่อ ไม่ต้องบอกหรอกกูรู้ว่าเอาตรงไหนอะจะรอด มามามาตาม ตามปรมาจารย์นี่มา เออ ตามหาของเร็ว อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ กูบอกเลยอย่ามา กลัว เออรู้รู้รู้ ไอ้ขาไก่ก็ไอ้ก้อนมาร์เก็ตเดินได้ <laughs> อู้ไอ้เหี้ยใครโยนเชี่ยอะไรวะ เออไอ้ใครโยนไอ้นี่วะ ไอ้น่ะ ไอ้หาดลาด ทำกูตกใจหมดแป๊บนึงเอาของไปส่งก่อน อะ มาละ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหน เจอปืนยัง ตัวไหนวะไหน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  อุ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้หาลาด ฝากด้วย เขาเก็บกุญแจไปแล้ววะ ไอ้ห่าใครเก็บกุญแจไปแล้ว กู กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไอ้เหี้ย กูหาปืนก่อนเจอละ เอาสบายแล้วเพื่อน ห้ามปืน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มามามา ไม่ยิงเลยยิงเลย จะเอาอีกนัดหนึ่งไหมจะเอาอีกนัดหนึ่งไหม มันจะน็อกไหม อ่า นี่นี่ออกมาออกมาออกมา ออกมาดิ ออกมันล้มแล้วมันล้มแล้ว เออช่วยช่วยหาสังคังหน่อยดิไอ้แจสัง อะไร กูอยู่ไหนกันเนี่ย เออ กูตายห่าจ้าเพื่อน มันอยู่ไหนวะ เข้าน้ำดิบอ เข้าน้ำมาดูดิมีอะไร มีเวลาแค่2 นาทีนะ เดี๋ยวข้าเป็นคนเก็บปืนเองโอ้แหลกแหลกแหลกโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก เอาปืนมาปืนมาข้ามีกระสุนเพียบเลย มึงเอามึงเลยเดี๋ยวกูเฝ้าเอง ไม่เอา กระสุนไม่ได้ยัดแม่ง เออนี่ไงดูน่ะชัดเจนเลยนะตัวขาวจั๊วเลยเนี่ย ไปหาของดิ ไปเปิดประตู โอเคได้เฮ้ยมันลุกแล้ว ไปลูก โอ๊ยโดนโดน หนีหนี ไอ้พ่อหนีพ่อหนี มันอยู่ไหน เชี่ย ไม้หาลาด โอ้ยหาลาดไหน เหี้ย หายหมดละ แล้วใครมีกุญแจบ้างวะมาเปิดไอ้ฝั่งนู้นหน่อยดิ อยู่ไหนอยู่ไหนไหนไหน ไปเปิดห้องเปิดห้องกุญแจไอ้นี่เปิดไอ้ประตูนั่นน่ะ อยู่ข้างล่าง กูเองกูเองมันสลบมันสลบ ลุกมาเดี๋ยวโดนยิงตูดนะมึง <laughs> เอ้ยมึงดูตูดไก่ดิ หัวหัวอะ เปิดประตูดิ ใครใครทุกตัวในงานมีกุญแจไปเปิดดิ ไหน โอ้โห เย้ เอวดูเอวเอวเอว ดูนี่ มึงเอากระสุนป่ะ มึงไปหากระสุนข้างล่างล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 ง ลงล่างลงล่าง ตอนนี้กูไม่มีกระสุนแล้วเว้ย เดี๋ยวรีบลงล่างเถอะไม่เอามึงเอากระสุนดิ ได้กุญแจมาแล้วได้กุญแจมาแล้ว เปิดดูกล้องดิว่ามันตื่นยัง เอวเอวเอวนี่กระสุนกระสุน เอวกระสุนนี่นี่กระสุนนี่ กระสุน เก็บดิ โอ้โห สู้ๆนะ กูไม่มีกระสุนแล้ว อยากโยนเนาะ ใครเป็นคนโยนไอ้เหี้ยกูรู้ไอ้เหี้ย เหี้ยมันมาแล้ว เอามันติด <laughs> กูรอด กูวิ่งหนีแล้วจ้า ขอบใจ ก็มันเป็นคนโยนไอ้ห่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แม่งกัดกูจะตาย เอ้าก็กูเป็นเด็กเหี้ยไงมันก็เลยกัดกูไง กูเด็กดีเกิน กูเด็กดีเกินไงกูไม่ทำกันบ้าน เนี่ยเจอปันแล้ว เอาไอ้ห่านี่แม่งทิ้งกูเลย เว้ยเหี้ย น้ำแล้ว ปาเข้าน้ำละ คนเข้า มันเหรอกระสุน พวกมันเก็บกระสุนหมดแล้วเหรอ ไม่มีกระสุนที่กูใช้เลย มัน บอกดิ มันมา ฮะ โอ๊ยโอ๊ยจะตายจะตายไปนะ เดี๋ยวขอหุงข้าวแล้วนึงค่ะ หุงข้าวแล้วนึงรอก่อนรอก่อน มันยังดีกว่ากู มากับกูด้วยกันสองคนน่ะแม่งโคตรเปรี้ยวอะ ขนาดไม่มีปืนอะแม่งยังวิ่งไปหาเลย กูมีกระสุนแต่กูไม่เอาแล้ว กระสุนอยู่ข้างล่าง กูบอกให้มึงเก็บกันน่ะไม่เก็บอะ เข้าห้องเข้าห้องให้กูอยู่มา ห้องเกิดจุดเกิดอะ ปืนพก เฮ้ยวออย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยวให้มากไอ้วอ เอาเครื่องกูดับไปหาราด